ถ้าถามว่าเวลาที่เราเทรดใช่ไหมคะ เราจะต้องดูอะไรสำหรับนันอะนันมองว่าตัวนันเองอะไม่ได้เก่งเรื่องของการใช้ indicator อะไรเลยนะคะ ซึ่งนันจะใช้วิธีการดู price action ค่ะหลายคนสงสัยว่ามันคืออะไร price action นะคะมันก็คือวิธีการวิเคราะห์ราคาของสินทรัพย์ตัวนั้นๆ โดยไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเลย ไม่ได้ใช้ indicator MACD Moving Average หรือว่าจะเป็น RSI อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเราจะไม่ได้ใช้ตรงนั้นเลย แล้วหลักการใช้ของตัว price action คืออะไร อย่างแรกคือมันเป็นการศึกษาดูแท่งเทียนค่ะ การดูพวก pin bar แนวรับแนวต้านค่ะ อีกอย่างหนึ่งเลยคือให้เราเน้นดูเรื่องของโครงสร้างราคาด้วยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาตลาดแบบ คือเราจะต้องเข้าใจว่าผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยเขากำลังคิดอะไรอยู่ แล้วเราถึงจะเข้าใจว่าเวลาที่เราเนี่ยจะเทรดในตัวกราฟตัวนั้นๆเนี่ยความผันผวนจะเป็นยังไงนะคะ และสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้สำหรับตัว price action เลยคือ เราจะต้องมีราคา breakout ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องรู้เลยว่าราคาเนี่ยจะ breakout ตรงไหน เพื่อให้เรารู้ว่าราคามาถึงช่วงจังหวะนี้แล้ว มันเบรกตัวแล้ว และเราควรจะไปในทิศทางไหนต่อนะคะนันต้องบอกว่าข้อดีข้อเสียของ price action มันก็มีค่ะ อย่างเช่น ข้อดีของ price action คือมันไม่ต้องเสียเรื่องของค่า indicator ต่างๆ ที่เราจะติดตั้งเพิ่มเติมในตัวกราฟ และเราเองเนี่ยก็จะได้ศึกษาพฤติกรรมของตัวตลาดในตัวที่เราจะเทรดด้วยค่ะ และบวกกับการที่เวลาที่เราเนี่ยเทรดในตลาดนั้นๆเนี่ยเราจะรู้ทุกช่วงราคาของเขา เพราะเราพยายามศึกษาพฤติกรรมเขามาตลอด แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ ตัว price action เนี่ยถ้าเราศึกษาไม่ครอบคลุม ไม่มีการฝึกฝน ไม่มีประสบการณ์เลย ตัวนี้มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยผิดทางได้ง่าย และในตัวของ price action นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ใช้แค่อย่างเดียว แต่ว่าเขาจะใช้ร่วมกับการวิเคราะห์ของแนวรับแนวต้าน และตอนนี้นะคะก็คือในคอร์สนะที่นันมีอ่ะก็คือจะเป็นการสอนเจาะลึกเรื่องของ demand supply รวมถึงการวิเคราะห์ข่าวร่วมด้วย ถ้าเกิดพี่เนี่ยอยากจะเข้ามาเรียนด้วย สามารถเข้ามาจอยกันในกลุ่มได้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็มีการสอนให้กับพี่ๆในกลุ่มอยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าคอร์สที่ไหนนะคะ ถ้าอยากติดต่อกับนันโดยตรงให้ทักเข้ามาในข้อความเพจได้เลยนะคะ แล้วเจอกันในกลุ่มค่ะ